ขณะนี้นะครับ เราเข้ามาสู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแล้ว ตอนนี้เวลาอยู่ที่ประมาณ
6 โมง
6 โมงเช้าครับ6 โมงพอดีเป๊ะครับ แต่ เรายังหาที่ลงแพกันไม่ได้เลย ท่าเดิมดิท่าเดิมดิ ท่าเดิมดิมารถอ่ะ
เมารถ
มารถท่าเดิมดิ
อ่ะ จะอ้วกอ่ะคิดดูอ่ะ
เออ
ใครอ้วก
อะไรโอ้ย
โอ้ เมารถอ่ะเมารถท่าเดิมดิเมารถอ่ะ
จะโงกหน้าไปไม่ได้ดูก้อนหินอ่ะจะอ้วกอ่ะ
เออ อะไรเนี่ย
จะกลายเป็นเรื่องใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดู step
นี่ไงเฮ้ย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 เหยื่อปลอม
เปิดแล้วครับมาแล้ว
โอ้ step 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 เทพ
ครับเปิดแล้วครับ
step เทพ
เปิดแล้วครับ
ดูช่วงล่างไว้ก่อนครับเฮึบเฮึบเฮึบมา แน่นอนจริงๆเลยสุดยอดนะโอเค
เอวดีเอวดี
แล้วสรุปเราจะ เจอไหมฮะ เป้าหมายที่เราต้องการเราจะเจอไหมครับ
ตอนนี้เป้าหมายของเราคือแพ้กูอยู่ไหน
พุ่งชนอย่างเดียว
หาแพ้ไม่เจอ
เรา
เป้าใหญ่ครับผมวันนี้เป้าใหญ่
จะได้ลงแพกันไหมครับ
คิดว่าได้ลงแน่นอนแต่วันนี้
เที่ยงไม่เกินเที่ยง
เป้าใหญ่ครับ
มาปรุง
เจอกันครับ ที่หมายครับ
โอเคครับ จบการรายงานภาค6 โมงเช้าครับ
ไม่ได้แดกกูอีกรอบ
สเต็ปเทพอีกทีครับ ฮึบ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 
จะกลายเป็นเรื่องใหญ่เอ้ยเฮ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 ้ย
มา เนียนจริงๆเลยโอ้ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ
เสร็จพอ
พอเลิก